อ้าวเจริญธรรมใจสู้
ครับผม
เจริญธรรมพวกเราทุกๆคน เป็นยังไงเนาะโยมสาวิตรี โยมบิว โยมกบเมืองแพร่ ยังทนทุกข์ได้ดีอยู่เนาะ ที่บิวถามมาเมื่อกี้นี้ก็น่าสนใจ เพราะคนเราเนี่ย มันมักจะสุดโต่งไง สุดโต่ง พอได้รับคำแนะนำว่าอันนี้ทำไม่ได้ก็จะไม่ได้ทั้งหมดไม่ใช่หรอก เราก็ดูบริบท เขาเรียกว่าดูบริบทเอา บริบทหมายถึงว่าดูองค์ประกอบข้างเคียง บางกาละเราก็ควรจะนิ่งเสีย บางกาละก็พูดได้บ้าง บางกาละก็อธิบายเต็มที่ อะไรจะเป็นตัวประเมินล่ะ ก็การประมาณของเราแหละ ประมาณระหว่างเรากับเขา เขาศรัทธาเราแค่ไหน เขายินดีไหม เขาให้เราขนาดไหน พื้นที่หัวใจของเขาน่ะมีเรากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามีน้อยก็อย่าเพิ่งไปพูดอะไรมาก ถ้าเขาให้50เราก็พูดสัก20ก็ได้ ถ้าเขาให้เรา80พูดสัก60ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะสัปปุริสธรรม หรือการประมาณเนี่ยเป็นเรื่องยากมากๆ ที่จะมีใครไปตอกหมุดได้ว่าต้องขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ไม่มีใครทำได้หรอก นะ มันอยู่ที่การประมาณของแต่ละคนเอง แล้วเมื่อประมาณทำอะไรลงไปแล้ว ผลจะท้อนกลับมาก็ต้องรับลูกให้เป็น เช่น บางทีเราคิดว่าเราประมาณดีแล้วกับคนคนนี้ แต่โอ้ผลมันตรงกันข้าม เราก็ต้องรับลูกให้เป็น อย่าไปโทษเขา ในเมื่อเขายังมีกิเลสใช่ไหม เราก็มีกิเลส เขาก็มีกิเลส เราได้เปรียบเขาตรงที่เรารู้โลกุตตรธรรม รู้จักการควบคุมตัวเอง เราต้องรู้จักควบคุมตัวเองให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง สมมติว่าเราพูดไปแล้วเขารับไม่ได้ เขาด่าเราขึ้นมา เขาดุเราขึ้นมา เขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เพราะอย่างที่บอกไงว่าการประมาณเป็นเรื่องยากมาก บางทีเราเดาไม่ถูก ว่าคนนี้จะขนาดไหน ถ้าทำไปแล้วก็ผลจะท้อนมายังไงก็รับลูกให้เป็น บางที เราทำไปแล้วผลตอบรับดีก็โอเคก็อย่าไปติดยึด คนมันไม่เหมือนกัน สถานการณ์ต่างๆมันไม่เท่ากัน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สมมุติสัจจะ สมมุติโลกเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนให้ยึดมั่นถือมั่นได้หรอก อย่าไปยึดฟิกตายตัว ต้องปรับไปตามสถานการณ์ต่างๆ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ดังนี้แล้วก็เราจะอยู่กับใครก็จะไม่ค่อยมีปัญหามีทุกข์มาก ถ้ามีเราก็แก้ไขได้ง่าย เพราะเรารู้ความจริงแล้วว่าทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน ใจเราก็ใจเราใจเขาก็ใจเขา ขอให้เรามีอย่างเดียวคือความปรารถนาดี ไม่คิดร้ายต่อใครไม่มุ่งร้ายต่อใครนะส่วนเขาจะเข้าใจอย่างไรนั้นไปบังคับกันไม่ได้ บางทีเราจิตปรารถนาดีแทบตายโดยเฉพาะกับลูกๆใช่ไหมใครที่มีลูกก็น่าจะรู้เนาะ เราก็ทั้งรักทั้งปรารถนาดีพูดไปคำเดียวมันสวนมาเลยทีนี้เนาะแม่นะพูดมากอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันฟังสาวพูดในชั่วโมงนึงมันก็บอกพูดน้อย แต่แม่พูดคำเดียวมันบอกพูดมากเห็นหรือยัง เรากำหนดอะไรได้ไหมล่ะในโลกเนี้ยมันอยู่ที่การชอบไม่ชอบนะถ้าชอบแล้วก็ชั่วโมงนึงก็น้อยไป ลองพาไปดูคอนเสิร์ตที่มันชอบสิลูกนะ3 ชั่วโมงมันก็บอกน้อยไป แต่ลองมาฟังเทศน์1 นาทีสิมันบอกแม่มันนานจังใจจะขาด นี่เขาเรียกว่าโลกที่มัน ขึ้นกับกิเลสก็ขึ้นกับปัญญาถ้าใครมีปัญญาก็จะ ทุกข์น้อยใครไม่มีปัญญาก็ทุกข์มากเพราะฉะนั้นการประมาณก็ฝึกเอา ให้ฝึกประมาณค่อยๆปรับปรุงไปมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเอง สำคัญคือ มุ่งแก้ที่ตัวเรานี่แหละ อย่าไปมุ่งแก้ไขคนอื่นเป็นหลักเพราะขนาดเรายังทำตามใจของเราไม่ได้ทุกอย่างแล้วคนอื่นจะมาทำตามที่เราต้องการได้อย่างไร ถ้าเราคิดได้ดังนี้ชีวิตเราก็จะประสบปัญหาอุปสรรคน้อยลงเพราะเราเข้าใจตัวเองเข้าใจโลกเข้าใจสังคม เข้าใจทุกอย่างว่ามันไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไรเลยให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ ก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นขยันเพียรลดละกิเลสกันต่อไปเนาะ เพื่อสร้างสันติสุขในหัวใจของเราและเป็นที่พึ่งของโลกกันทุกๆคนเจริญธรรม